อร่อยมาก
แซ่บ แซ่บ
สวัสดีครับวันนี้น้องยูโด
ครับวันนี้ จะมา
มารีวิว
รีวิวขนมลูกตา
ขนมลูกกระตา ขนมลูกกระ
อย่าลืมกดไลค์
ขนมลูกตาแบบนี้
กดแชร์ กด Subscribe
ให้ด้วยนะคะ
ให้พวกเราเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าอยาก ไปดูกันเลย
ไปกันเล ย โอโซดกับสีเขียว
อ่า เดี๋ยวพี่
สีเหลือง
แต่นี่คือนี่จะมาไว้ทำอย่างนี้
โอไปนั่งปะ
อ่ะ
พี่ดู
โอ้โห
ก็มาถ่ายภาพยนตร์
ตาสองสี
โอเค
ก็มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันมีสีอะไรบ้างครับ
สีฟ้า
สีเขียวสี
เหลือง
เหลือง
มีหลายสีเลยนะคะแต่อยู่ในนู้นอ่ะ
มันมีสีแดง มีสีแดงอยู่กับน้องบอก
บอกโอโดแจกให้นะครับอันน่ะอันน่ะบอกโอแจกให้
ดื้อ ไปพร้อมแล้วไปแกะกันเลย
ไปแกะกันเลย
มันมีตามันมีจระเข้ตรงนี้แล้วมันก็มีเปลือก
มันมี ตา แล้วก็มีจระเข้แล้วก็มันมีรอยเปลือกตรงนี้แล้วก็ทาแกะ
ตรงนี้ มันมีไส้
มันมีไส้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ทาข้างในด้วยถ้าเราแกะไปแล้วมันก็จะนุ่ม
ตรงนี้ เฮ้ยนี่เห็นไส้เห็นไหม
ๆนี่ใช่ไหมสีแดงๆอ่ะ
สีแดงๆอ่ะ ถ้าแกะมาเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะ
น่ะ แกะมาเดี๋ยวให้ดูทีหลังนะ
ถ้ามองแล้วเราไปแกะกัน
ดมกลิ่นก่อนสิดมกลิ่นมีกลิ่นไหม
เฮ้ยขนมมี
มี เดี๋ยวลองดมใส่
สับปะรด หนูกินสับปะรด
กินสับปะรด
หอมแหละ
แกะกันเถอะ
ไปแกะกัน
เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับ มา
ไปแล้ว
นี่นะครับนี่คือลูกตาของจระเข้
มาหาพี่ภูมิ
นี่ไงคือลูกกระตาของจระเข้ร้องแบบ
แกะไหมแกะไหม
พ่อแกะหน่อยแกะหน่อยแกะไม่เป็น
อืม
แต่หนูแกะไปแล้วแต่ดึงมันดึงไม่ได้
ถ่ายยัง
เอามาค่ะครับคน
ให้แม่แกะให้แล้ว เก่ง
ครับแกะไงอะ เอามาแต่เขา
ลองกินซิเป็นไงบ้าง
เริ่มแกะ พ่อครับแกะหน่อย
ดมดม
เฮ้ย สับปะรดเหมือนมาก
ไหนลองดูซิลองยุบยุบยุบนิ่มๆจริงไหม
พ่อครับแกะให้หน่อยอ่ะ
กินเอ้า
นิ่มๆนิ่มๆ
ทำไมไม่มี
กลิ่นเป็นไงบ้างกลิ่นรสชาติ
บลูเบอรี่
อ๋อแปลว่าลูกตาอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
บลูเบอรี่พ่อบลูเบอรี่ ลูกตา
กินไปข้างในสิ
ลูกตาอยู่ที่นี่
โอนถ่ายยัง
กูมาจิ้มกันปะ
นี่
มาจิ้มกัน
อย่าเลย
ไม่
เนี่ยมีสตรอเบอรี
กินไปกินไป่ ชิมนิดนึง
คุณมี่ อร่อยอร่อย
มีไส้ไหมครับมีไส้ไหม
นี่
ไส้เป็นไส้อะไรครับแบบนี้
ได้สตรอเบอรี่รักเลย
อ๋อไส้เป็นสตรอเบอรี่เหรอครับโอ้
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
ดูก่อนกับยา
เดี๋ยวมันหก
เหลือง เหลือง
เขาบอกพ่อครับไหนดูหน่อยครับ
ครับ เออเออ
แซ่บ แซ่บ อ่ะแล้วแซ่บโอ้โห
ใครหน้าตาแซ่บเนาะ
เนี่ย
โอ้
ดันเบี้ยว
นะมันมีไส้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้
ข้างในไส้ข้างในเป็นไส้รสอะไรครับ
ได้ปีได้ปีได้ปี
โอ้แซ่บแซ่บ
แล้วบีบ
ครับผมโอ้
สตรอเบอรี่เลย
ค่อยๆค่อยๆทานนะครับ
เพราะมันมี เอ๊ะ เพราะมันมีอันนี้กั้นไว้อยู่อะเก็บไม่ได้ เก็บฟันพ่อหนูแกะให้นะคือถ้าซื้อแบบนี้ต้องให้คุณลูกคนโตแกะให้นะครับ
อืมอ๋อแปลว่ามันแกะยากใช่ไหมครับมันต้องใช้แรงคนโตเนาะ
ใช่แต่แกะแบบพวกเนี้ยเด็กแกะได้แต่แบบเนี่ยตรงเนี้ยมันแกะยาก
มาเดี๋ยวพ่อแกะให้ครับมา
ไปกินเนี่ยดู
หอมมากยังกับมักฝรั่งเลย
นี่ป.2 ยังแกะยังไม่ได้เลย
อืม มาพ่อแกะให้ครับไหม
เนี่ยให้พ่อแกะให้ อุ้ย
เฮ้ยกินหอมอันนั้นอันนั้นอันนั้น น้อง
พี่รสอะไรนี่อยากรู้จังเลยรสนี้
มันในของคุณรสอะไร
แตงโม เมลอน เมลอน
แล้ว
แบบพี่ นี่มันสีเหมือนกับอันนั้นแหละพี่กับ
ไหนไหนไหน
ดู พี่กับ
เอาพริกเขาหนูก็เหมือนกัน
อ๋อเป็นอ๋อแปลว่าไส้คนละไส้ใช่ไหมครับหรือว่าไงหรือว่าไส้เหมือนกัน
นี่
ไม่รู้
ไหนลองบีบซิมันไส้มันปิ้นออกมาไหมครับ
แตงโมมันอ่อนๆ
แล้วไส้มันหวานไหมครับหรือว่า
หวานเปรี้ยว
หวานอ๋อไส้เปรี้ยว
เบอร์เดี๋ยว
เออ
ว่ายังไงนะ
ให้แม่ของหนู
หมดเย่ แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กับสามหนุ่ม
ให้สามหนุ่มด้วยนะครับ
ไหนดูหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมทำคลิปต่อด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
ไปกัน
บ๊ายบายจ้าจ้า
แต่มันหูล่ะ